สโนไวท์เขากิน เรากินเมื่อไหร่ก็กินได้
แอปเปิล
งั้นฉันกินลูกนี้
อุ้ย ไปกินได้ยังไงเรา
ทำไมอ่ะทำไมกินไม่ได้ก็มีฟัน
สโนไวท์ยังไม่ได้กินเลย
พ่อหนุ่มพูดถูก
เดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยวบอกตรงนะมันไม่ใช่กระท้อน คือเอาฟันกัดนี่มันก็ได้
เป็นไงอ่ะ
ลองดู
ฮะ
เออเอา
มีหลายลูกมีหลายลูกมีหลายลูก
ลองชิมดู
หวานไหมอ่ะพอดีกินกล้วยมาแล้ว
เอาของสโนไวท์เอา
ขอซื้อได้ไหมจ๊ะ
นี่
หนูจะซื้อเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ยายเดินทางมาไกลมากเลยเหมาทั้งตะกร้าได้ไหม
เท่าไหร่จ๊ะ
เอางี้แล้วกัน เอาฉันซื้อตะกร้าให้ แล้วกลับไป
โอเค
ยายไม่ได้มาขายตะกร้ายายมาขายแอปเปิ้ล
ผมมาขายแอปเปิ้ล
ไม่ได้เหมาตะกร้าอย่างนี้
ตะกร้ามันจะกินได้ที่ไหนเล่าไอ้โง่ ลูกนี้อร่อยมากเลยนะ
ยายทำไมจำเป็นต้องกินลูกนี้ด้วยอ่ะ
มันอร่อยเพราะลูกนี้
เออ มันใส่
ไหนยายลองกัดดูดิ
โอ้ ยายไม่กินยายอิ่มไม่มีฟันไม่แข็งแรง
ยายใส่อะไรในลูกนี้เปล่า
เปล่า
เหมือนจะมีพิรุธหรือว่ามีพิรุธดีเนี่ย
บ้า
ไม่มีพิรุธนะอย่าไปว่ายายเขาอย่างนั้น
ไม่มีเลย
สโนไวท์กินโนไวท์กิน
ไม่มีพิรุธ นี่จ้า
สานี่นะคะ ไม่เราก็มีน้ำใจกินด้วยกันไหมอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
จะกินของสโนไวท์เขา
เอ้า
มัน
ไอ้นี่กับเมียนี่ไม่ได้เลยเนาะกินก็ไม่ได้เนาะเมียเหรอ
เนี่ยนี่มันนิสัยอย่างเงี้ย
ไม่ได้
นี่ แขกไปใครมาบ้านนิสัยอย่างงี้ไง
ไม่นิ่ง
กินเลยนะ
จ้า
อร่อยไหม
อร่อยไหมอ่ะกินอีกกินอีกกินอีกเลย
สโนไวท์กัดแบบน่ารักมากอะมีน้ำลายนิดๆด้วย
แบ่งบ้างดิ แบ่งกินบ้างดิ
กินเยอะๆเลย โอ้ เขายังไม่อิ่มเลย อ้าว ติดคอแล้ว
เป็นไรเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระวังระวังระวัง
มียาพิษ
มียาพิษเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แกฆ่าสโนไวท์
ฉันคือราชินีเลซี่
สโนไวท์
นางสโนไวท์
เป็นไรเปล่า
แกตายยากตายเย็นจริงๆเลยนะ เป็นไงล่ะ
เอายาถอนพิษมา
ไม่มี
เอา มันไม่มียาถอนพิษ
แล้วทำยังไงถึงจะถอนพิษได้อะ
ตาย
กินนี้วะ
ตายยังอ่ะอย่างนี้เหงาแน่เลย
อ้าว
เป็นเพื่อน
โอ๊ย
เขาให้แต่สโนไวท์
เป็นเพื่อนหรือ เป็นภาระมากกว่า
ไอ้นี่ยอมตายเพราะผู้หญิงจริงนะเขาให้แต่สโนไวท์เป็นโอ
โอ้ยตายแล้ว เอาชีวิตจริงมา
้
ปากดีนะฉันจะฆ่าแกแกฆ่าสโนไวท์มานี่ แกต้องกินแอปเปิ้ลของแก
เฮ้ย
ตายแกต้องตายนะสโนไวท์ เป็นไงบ้าง
อีกกี่นาทีเขาจะตายเนี่ย
นับ1 ถึง 10
นางแม่มด หยุดทำชั่วซะ
เจ้าชาย ใครอ่ะ
พบเป็นไรอ่ะ
เจ้าชายแอนดรู
เดี๋ยวก่อนนี่
หาผ้าห่มให้เจ้าชายหน่อยดีกว่า
เจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าชายหนาวแล้วเจ้าชายแอนดรู
เดี๋ยว ไหวไหมฮะไหวไหม
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะเจ้าชาย
ก็นางแม่มดนี่ดิ
เออ
จะมาฆ่าสโนไวท์
เออ
นี่ไงสโนไวท์จะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอานะครับ
เป็นไรอ่ะ
นั่งก่อนนะ
นางกินแอปเปิ้ลอาบยาพิษไป
เอานั่งก่อน
เฮ้ย
ให้กินไข่ดิบเร็ว
เฮ้ย
แล้วก็จะอ้วก
เจ้าชายอยู่กรมอนามัยเก่าอ่ะ
เอางี้ทางที่ดีเพื่อความปลอดภัยของสโนไวท์
เดี๋ยว ผมว่า
เอาสโนไวท์ไปวางไว้บนหลังอูฐก่อน
โหนกแก้มโหนกแก้ม
โหนกแก้มเขา
ไม่ใช่เหรอ เอ้ยนั่นไง อูฐจริงๆด้วย
เลิกทำชั่วซะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอูฐพูดได้
เขาไม่ใช่อูฐ
ข้าว่านะรีบถอนพิษให้สโนไวท์เถอะนางจะตายแล้ว
เฮ้ย
ใช่
ทำไงดี
เขาจำได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีทางเดียวที่สโนไวท์จะฟื้น
ทางไหน
ก็คือเจ้าชาย
ต้องกินเนื้ออูฐหรือเปล่า
ต้อง
โอ๊ย ผมมากินเนื้ออูฐ
ใครก็ได้ถากหนอกบอกทีนี้
โอ้หักหนอกเลย
ผักหนอกด้วย
ทางที่ดีต้องให้เจ้าชาย จุมพิษสโนไวท์
เฮ้ย เจ้าชายอย่านะ
นี่จะให้ข้าจุมพิษสโนไวท์เหรอ
ถูกต้องแล้ว
นี่ข้าต้องเปลืองตัวแล้วเหรอเนี่ย
เจ้าชาย
ไม่น่าพูดคำนี้
เปลืองตัวจนบ้านแตกสลายขาดแล้ว
แหมรู้จักเจ้าชายดีจริงๆจังเลย
เอาละ ข้าจะต้องจำใจทำแล้วล่ะ
โอ้ยไม่ต้องจำใจหรอกเราทำประจำอยู่แล้ว
เพื่อ
ไม่น่าพูดคำนี้เลยอ่ะ
จุมพิษ
โอ้โหเฮ้ย
เจ้าอย่า
นั่นไง
ยังไม่ทันจูบเลยอ่ะ
สโนไวท์ฟื้นแล้วเหรอ
ใครเอารถส้วมมาคว่ำแถวนี้อ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
บางทีสโนไวท์ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ เอาเมื่อคืนพี่นอนดึกแค่นั้นเอง
เอาเป็นว่าเจ้ากับข้าเนี่ยมาต่อสู้กันตัวต่อตัวเลยดีกว่า
ได้เลยสโนไวท์
สโนไวท์ระวังตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครก็ได้ ก่อไฟให้เอาองค์ชายผิงก่อนดีกว่า องค์ชายไม่ไหวอ่ะ
หนาวนี่ถึงไม่อยากมาเมืองนอกอ่ะ
อย่าอยู่เลย
ระวัง
ระวังระวัง
เหมือนหนังจีน
เหมือนไม่ได้
เอาไว้ จัดการเลย
หยุด อย่าขยับนะ
โอ้เจ้าชาย จะหนาวไปไหนเนี่ย
หิมะตก
ปล่อยนางไปเถอะสโนไวท์เพราะสโนไวท์เป็นคนที่มีจิตใจงดงามคงไม่ฆ่านางแม่มดใจร้ายมันกลับเนื้อกลับตัวแล้ว ลุกขึ้น
มา
โอเค
สัญญากับสโนไวท์ด้วยว่าต่อไปนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยว
ว่าจะกลับเนื้อกลับตัวแล้ว
ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ข้าดีใจมากที่ท่านให้อภัยข้า ข้าจะไม่ทำร้ายท่านอีกแล้ว
โอเคได้
เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ Only only you เธอรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืนเธอมานั่งในใจ Only only you ฉันรู้แล้วว่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ
และในที่สุดเจ้าชายก็ครองรักกับเจ้าหญิงชั่วนิรันดร์และทิ้งให้ราชินีเสียใจไปตลอดกาล
ขอบพระคุณด้วยนะฮะเรื่องราวดีๆสุดท้ายสโนไวท์ของเราก็ จบแบบนี้ของเรา
กันไปต้องขอบคุณน้องหนูนาด้วยนะคะขอบคุณน้องหนูนาด้วยนะคะ และเราไปสนุกกันต่อที่มาม่าสามช่าแฟนคลับค่ะ
เวลาจับสามด่านเลยนะครับไปครับไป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  อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
10 ขวบครับ
10 ขวบ
10 ขวบ
มาดูผลงานนี่คือผลงานของบุริกนะเนี่ย ท้าเลยเพราะเท่าที่ดูมาตรงนี้เนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็น สิงโตพับเป็นสิงโตเลยนะความยากมันคือแผงคอแล้วมีหางด้วยอ่ะไม่ใช่หัวอย่างเดียวเลยได้หรือไม่ได้นี่ พับเป็นสิงโตทั้งตัวเลยนะครับเริ่มครับจากแผ่นเดียวทั้งหมดนะครับ
ว้าวว้าว
มีอะไร อะไรล่ะ
เอาความรักใส่กล่องแล้วก็ให้กล่องเนี้ย หอบความรักของเราไปให้คนที่เรารัก
เอาความรักของผมไปให้ภรรยาผมนะครับกล่อง
เดี๋ยวเขาดูกล่องบินนะไป
ไหนอ่ะ
ไปหาคนที่ฉันรัก ไปหาคนที่ฉันรัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาหัวใจตรงนี้ ใส่ไปในกล่อง แล้วกล่องจ๋าไปกล่องจ๋า เออ
เฮ้ย
ลอย
เฮ้ย
ไม่มี ไม่มี
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาช่วงมาม่าสามช่าแฟนคลับนี่แฟนคลับผมนะครับ
กำลังจะทักเลย
ครับผมครับ
พูดถึงเรื่องเป็นดารามีแฟนคลับพูดถึงเรื่องกลัวพี่กลัวอะไร
กลัวคนหลายใจ
หนูกลัวเหมือนกัน
กลัวอะไร
กลัวคนปากหวาน
โอ้เหรอ ไม่แต่ทุกกี้น่ากลัว
ไม่ถึงหน้าตาหนู
ไม่ทุกกี้น่ากลัว
เนี่ยคนปากดีอย่างงี้ชอบโดนแกล้ง
โอ้
ไปดูพี่เท่งโดนแกล้งดู
เรื่องอะไรอีกอะ
ไม่รู้ไปดูโดนแกล้งเยอะ
ลองดู
พี่ทำบาปไปเยอะพูดง่าย
ไม่ใช่เขาอยากแกล้งพี่ดูเลย
เอาเครื่องทรมานคุณครูมาก่อนย้าย
ทำไมเนี่ย ย้ายก็ย้าย
มาแล้วครับคุณผู้ชม เครื่องเคลื่อนย้ายคุณครู
ไปจับมันล็อก
มีการล็อกกันแบบนี้ คุณผู้ชมคงจำกันได้2 สัปดาห์ก่อน ทั้งคุณหม่ำและคุณโหน่งโดนไปแล้ว คืนนี้ถึงตาคุณเท่งบ้าง เรียกว่าไม่ให้น้อยหน้ากันเลยทีเดียว
อะไรไม่รู้
ว่าแล้วก็เปิดกันให้เห็นจะๆว่าข้างล่างนั้นไม่มีอะไร คุณหม่ำเริ่มแล้วครับ
ถ้าของจริงจะไม่เอามาเล่น
นี่คุณโหน่งย้ำเลยครับ ของจริงไม่เอามาเล่น เพราะฉะนั้นคุณเท่งสบายใจได้
จดจำเข้าใจไหมที่หลังเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันว่า เครื่องเคลื่อนย้ายครัวนี้จะทำงานอย่างไร
ได้
ระวังนะ
อะไรโอ้ย
ว่าแล้วก็ดึงป้าบเขาให้โอ้โห อันนี้แค่เสียวขั้นพื้นฐานทีเด็ดนะอยู่ต่อจากนี้ครับ
เฮ้ยกูรู้นะข้างล่างมีอะไรเอ่ย
<laughs> รู้ด้วยว่าข้างล่างมีอะไร อย่างนี้ก็ต้องจัดให้ตามคำเรียกร้อง ป้าบโอ้โหเดินกันเป็นๆยั้วเยี้ยไปหมด <laughs> ไม่ได้เอามาเล่นครับ แต่ให้เดินอยู่ข้างล่าง แค่นี้ก็ได้คุณครูคนใหม่สมใจคุณโหน่งก็ละ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาปรบมือด้วยปรบมือด้วยครับ
โอ้ย แม่ครับ
ครัวกิ้งกือ
ขยงขยง
ขยงขยงสนุกทุกอาทิตย์แบบนี้อยู่แล้วค่ะ
มาม่า
สามช่าแฟนคลับค่ะ
ซันซิลโคครีเอชั่น ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน แว็กซี่ น้ำยารักษาเบาะรถยนต์และเครื่องหนัง บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง